สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอบีเล็กสาวดอยสะไภ้จีนในมาเลนะคะ วันนี้อบีเล็กจะพาทุกคนมาทำไก่บ้านผัดขิง ใส่เหล้าสาโทนะคะ เหล้าสาโทก็ทำเองนะคะ เมนูนี้ทำง่ายค่ะ ใส่ขิง มีขิง น้ำมันงา เกลือ แล้วก็เหล้าสาโทที่เราทำเองนะคะ แล้วก็มาต้มใส่แบบนี้เลยค่ะ ทำง่ายๆเลยตามคลิปเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ เหมาะกับคนที่เป็นเมน แล้วเลือดไหลไม่เยอะ เลือดไหลไม่คล่องนะคะ แล้วก็ปวดท้องน้อยนะคะ ให้ลองเมนูนี้นะคะ มันได้ผลจริงๆค่ะมีสูตรน้ำพริกด้วยนะคะ น้ำพริกสูตรนี้ก็ของมาเลค่ะ อร่อยมาก เดี๋ยววันหลังจะมาทำให้ดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะคะ รสชาติก็จะดีมากเลยนะคะ จะออกหวานๆนะคะ กินแล้วไม่เมาค่ะ ข้าวสาโทนี้เราทำเอง หมักทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วค่ะ เอามาต้มใส่ไก่ในรสชาติดีมาก เจอกันนะคะ บ๊ายบาย